มันทำให้คนไทยอย่างเราๆอดคิดไม่ได้จริงๆว่า ผู้นำเราไม่รู้จริงๆเหรอว่าฐานนรกพวกนี้มันอยู่ที่ไหน แล้วไอ้ที่เรียกว่าฐานนรกเนี่ยผมไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะคุณผู้ฟัง จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ไอ้ศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชานี่มันคืออาณาจักรอาชญากรรมขนาดยักษ์เลยนะครับ มีคนทำงานอยู่ในนั้นรวมๆกันอาจจะถึง สองแสน คน และคาดว่ามีคนเกาหลีใต้อยู่ในนั้นราวๆ หนึ่งพัน คน สภาพความเป็นอยู่นี่ไม่ต้องพูดถึงมันคือคุกดีๆนี่เองมีลวดหนามล้อมรอบใครคิดจะหนีคือตายอย่างเดียว เหยื่อทั้งคนไทยคนเกาหลีใต้และอีกหลายชาติถูกหลอกมาด้วยความสัญญาว่าจะได้งานดีๆเงินเดือนสูงๆแต่พอมาถึงพาสปอร์ตถูกยึดถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่น ใครขัดขืนใครทำยอดไม่ได้ตามเป้าโดนซ้อมด้วยท่อเหล็กโดนช็อตด้วย